จวนปิดจ็อบแล้วครับสำหรับบ่อนี้ ตอนรับนะฮะก็สู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินทมนิตโอ้ยยังรอยังเท่เลยฮะ Sany เอส วาย สองร้อย ซี รับบทพระเอกครับรับจบ เก็บจบ มา กับพี่ร็อกของเราดำกรีน หกล้อยางเก้า มาอากาศกำลังดีฮะตอนแรกทำทรงก็จะร้อนครับตอนนี้เนี่ย หนาวมาแล้ว บุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม นะผู้ชม กับเครื่องยนต์สี่สูบครับ ประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ เนี่ยครับ เขาตักงานบ่อผู้ชมเขาจะไม่เก่านะ จ้วงปุ๊บวางปั๊บเลย ซึ่งแตกต่างจากงานชาวบ้านถ้างานชาวบ้านต้องเกาก่อน ถ้าเกานี่ดินมันจะฟูมันจะหกครับ ตักขึ้นมุงกีเอาเลย ร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะฮะ สำหรับรถขุด Sany โอ้คันนี้มองใกล้ๆนี่ก็แจ่มเนื้อเนี่ย มาปกติแล้วเขาจะรับบทลงโคลนลุยโคลนฮะ วันนี้เป็นมือตักครับท่านผู้ชม โอ้ เสียงปั๊ม เค สาม วี ครับเมื่อกี้ดังหึ่งๆมาเลย ถ้าเกิดว่ามีแรงต้านครับปั๊มก็จะทำงาน ส่งระบบไฮดรอลิกออกแรงยิ่งขึ้นนะ วันหนึ่ง สี่พัน กว่าบาทครับสำหรับค่าน้ำมันมา หน่วยงานของพิหารนะครับ กองบัญชาการ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับท่านผู้ชม โดยกองทัพไทย ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนฮะซึ่งบ่อนี้นี่ มันตื้นมันเขินครับอยู่มานานฮะมีเศษวัชพืช ขึ้นรกรุงรังเต็มไปหมด จำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ต้องการได้รับการดูแลแล้วก็การพัฒนาการปรับปรุงฮะ หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ห้าสอง อ่าระหว่างรอสิบล้อผู้ชม นี่ตักรอเลยสัญญาณแบบนี้ บ่งบอกว่าพร้อมมาก พร้อมตัก อ่ะ เดี๋ยวรอสิบล้อกำลังมาครับ อันนี้ก็รถหน่วยงานเหมือนกัน โอ้เป็นไง สวยเลยนะ สันคูเนี่ยครับท่านผู้ชม สวยเลย โอ้ สูตรในการทำงานครับ จริงๆใครจะเอาสูตรนี้ไปใช้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อันดับแรกครับ เก็บขอบเก็บสันคู แล้วก็แต่ง slope เรียบร้อยครับ จากนั้น ก็ดึงดินด้านข้างก่อน อ่าแล้วก็มาไล่เก็บ จากข้างมาหาตรงกลางครับ เนี่ยหน้างานมันออกเร็ว ทำให้มีกำลังใจในการทำงาน วิ่งสองคันนี่ไม่ทันรถคุณเลยนะ ก็จะพอดีประมาณสักสามคันนะผู้ชม ไม่ต้องรอรอบรอเที่ยวครับ ปึ๊บปั๊บนี่ ได้รอบเลย ตักแบบนี้เขาเรียกว่าตักไปด้วยเก็บงานไปด้วยครับ จิ้มเดินเข้ามาเห็นยิงระดับเรียบร้อยแล้วฮะ อาจจะได้แนวบุ้งจีแหละ งานวิ่งปากบ่อนะครับไม่ได้ขึ้นถนนลาดยาง ตอนนี้ไปเสริมคันแล้ว แบกได้เป็นแบกอัดได้เป็นอัดฮะ งานจะได้เสร็จไวออกเร็ว โอ้ เป็นภูเขาเลยคราวนี้ไป แฮ่ทักขนาด